จังหนับรับตังประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 มกราคม 2567 นะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน 7 คู่ครับ คู่แรกนาโปลีกับฟิออเรนติน่าแต่แข่งกันที่ซาอุนะครับ คู่นี้ยังมองว่านาโปลีเหนือกว่าให้ต่อที่นาโปลีครับครึ่งช่วงตัว คู่ต่อไปครับโคปาเดเลของสเปนรอบ 16 ทีมนะครับบาซ่าไปเยือนซามาลังกาครับ2ช่วงตัวครึ่งให้ต่อที่บาซ่าครับแอตเลติโกมาดริดกับเรอัล มาดริดคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของเรอัล มาดริดครับให้ต่อที่เรอัล มาดริดราคาเสมอครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับ2คู่ฟามิลิเกากับบราก้าบราก้าเปิดขาดทีเดียวนะครับครึ่งควบลูก แต่ก็ยังเชื่อความเหนียวของฟามิลิเการองไปที่ฟามิลิเกาครับวิเซล่ากับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับวันนี้เป็นทางด้านของทีมเยือนเปิดต่อมาแพงถึงลูกควบนะครับก็ยังเชื่อว่าให้ต่อไปกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับแอฟริกันเนชั่นคัพ2คู่นะครับไอวอรี่โคสต์เจ้าภาพวันนี้เจอกับไนจีเรียก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านกองเชียร์หนุนหลังให้ต่อที่ไอวอรี่โคสต์อียิปต์กับกาน่าคู่นี้มันแน่นอนครับแต่ก็ยังเชื่อว่าอียิปต์น่าจะชนะได้ครับให้ต่อที่อียิปต์ราคาครึ่งลูกครับ